ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มือนี้ค่ะก็มาพบกันค่ะกับน้องตุ๊ตูจ้า
ครับ แล้วก็กู๊ดนะครับผม
ใช่แล้ว มือนี้เราก็อยู่กันที่งานอุ้มพระดำน้ำนะคะ
งานอุ้มพระดำน้ำนะฮะ
ที่วัดไตรภูมิค่ะ
ใช่นะฮะ วันนี้นะฮะจะพามาชมนะฮะ อ่า แห่การแห่ขบวนนะฮะผมอืม
ใช่แล้ว ค่ะ และสำหรับช่วงต่อจากนี้ไปนะคะ ก็จะเป็นพิธีนะคะ การแห่ขบวนนะคะ ซึ่งจะนำพระพุทธมหาธรรมราชาค่ะ
ครับ
แห่รอบเมืองเพชรบูรณ์นั่นเองนะคะและวันนี้อยากจะบอกเลยว่าขบวนแห่เนี่ยกุชชี่
แห่รอบ ใช่ครับแห่ไปด้วยเนาะ ครับว่า ครับ
ยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ
อ๋อใช่
ใช่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศด้านหลังของเรานะคะ
ดูจาก อืม ครับ
ก็แต่ละหน่วยงานแต่ละส่วนเขาก็เตรียมความพร้อมนะคะมาเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นนางรำนี่เลยนะคะคุณแม่สวัสดีค่ะ สวยมากเลยนะคะ
<laughs> ครับ แล้วก็จะมีขบวนด้านนอกนะฮะที่ใส่ชุดไทยนะฮะ
โอ้โห ใช่แล้ว
ใครที่อยากมาร่วมงานนะฮะผมเรียนเชิญเลยนะฮะผมที่เพชรบูรณ์นะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ งานของเรานะคะ
มีตั้งแต่วันไหนครับ
อ่างานของเราค่ะก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม แล้วนะกุชชี่นะคะจนถึงวันที่
อ๋อครับผม
ยี่สิบเก้า นั่นเองนะคะ ใครที่บอกว่ายังไม่เคยมาเที่ยวเลยนะคะเป็นคนต่างจังหวัดเออปีนี้พลาดแล้วปีหน้าสามารถมาใหม่ได้นะคะ
อืม ลองดู ใช่ อืมใช่ครับผมนะฮะ ใครที่อยากมานะฮะ อ่า เรียนเชิญนะครับผมทุกท่านนะครับผม ครับ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมขบวนแห่กันนะคะตามมาเลยค่ะ
ครับ ตามมาเลยฮะ นี่ภายในงานก็จะใส่ชุดไทย
โอ้โห
จัดขบวนแบบนี้เลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ขบวนของเรานะคะก็
อ่าขบวนปีนี้รู้สึกว่าจะยิ่งใหญ่กว่าทุกปีนะฮะ
ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็จะมีในส่วนของหน่วยงานต่างๆนะคะ ที่เขาได้จัดกิจกรรมนะคะ
ใช่เลยครับ
มีนางรำแบบนี้นะคะ
อืม ขบวนนี่ยาวมากเลยนะครับตั้งแต่
ดู ใช่แล้ว
ตรงนี้นะฮะ น่าจะเกือบกิโลได้เลยนะฮะ
โอ้โห ใช่แล้วค่ะเนี่ย
อืมขบวนปีนี้ยิ่งใหญ่นะฮะ
ใช่แล้วขบวนของเราก็เรียกได้ว่าแห่รอบเมืองเพชรบูรณ์จริงๆนะคะ
ครับ
เรียกว่าสวยงามตระการตามากๆเลยค่ะ
โอเคครับ วันนี้อากาศก็ไม่ถึงว่าฝนนะ
โอ้โหใช่แล้วก็
อ่า อากาศดีนะฮะไม่ร้อนมากนะ
อากาศดี นะคะฝนแบบว่าโปรยปลายมานิดนึงนะคะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้านะครับ ไปชมบรรยากาศกันนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ไป และนี่นะฮะก็เป็นขบวนนะฮะผมที่จะแห่นะฮะ
โอ้โห ใช่แล้วค่ะ
พระ อ่า พระมหาธรรมราชานะฮะ ไปกับขบวนนี้ด้วยนะครับผมแห่รอบเมืองเพชรบูรณ์นะครับผม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพาเดินไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ โอ้โห นะคะ เรียกว่าปีนี้แบบรู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลย
ใช
ปกติเนี่ยไม่เคยได้มาชมเลยนะกุชชี่เห็นแบบนี้แล้ว
่ อืมปีนี้รู้สึกว่ายิ่งใหญ่และ
ใช่แล้ว
เอฟเฟกต์ ตระการตานะครับผม
โอ้โห
เดี๋ยว เดี๋ยวหาคนสัมภาษณ์สักหนึ่งคนนะฮะหาคนนี้ก็ได้โจ
ใช่แล้วอ่ะ เอาคนนี้แล้วกัน
อ่า
อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเจครับผม
ชื่อเจ
ชื่อเจนะฮะ
อันนี้น้องเจเป็นคนเพชรบูรณ์เลยหรือเปล่าเอ่ย
อ่า
เปล่าครับเป็นคนลำปาง
อ๋อ เป็นคนลำปางนะฮะมาช่วยงานนะฮะ
โอ้โห
มาช่วยงานปีนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับ ความรู้สึก
พูดแล้วขนลุกเลยก็คือ
เป็นยังไงคะ เดี๋ยวช่วยลูบขนลง
อืม <laughs>
เอาเหมือนเราเหมือนเหมือนทุกๆปีใช่ไหมครับ ก็คือปีนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เป็น
ครับผม
ห่างหายจากโควิดมาใช่ไหมพี่ก็คือปี
อือฮึ
อืม
นี้ก็เริ่มจัดจัดมาขึ้นมาอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
เพื่อแบบ กระตุ้นเศรษฐกิจของชาวเพชรบูรณ์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมใช่ครับ
รู้สึกดีมากเลยครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็เป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์แล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้ด้วยใช่ไหมครับพรุ่งนี้เป็นพรุ่งนี้เช้า
อ๋อ ใช่ เป็นพิธีอุ้มพระดำน้ำแล้วนะคะก็
อ๋อโอเคครับก็พรุ่งนี้ก็ไปร่วมขบวนด้วยครับ
โอ้โฮ ดีมาก
อ่าครับ
โอเคครับ
เลยค่ะ
ขอบคุณมากนะ
แล้วอันนี้คือขบวนนี่คือมาจากที่ไหนกันเอ่ย
อ่า
หน่วยงานไหนคะ?
อ่าพี่ๆนี่จะเป็นทหารหรือเปล่าครับไม่แน่ใจครับใช่ใช่ใช่ครับแล้ว
อ๋อเป็นทหารเหรอ?
ก็มีหลายหลายหลายฝ่ายหลายส่วนเนาะมา
น้องๆนี่ถ้าน้องๆนี่อาจจะเป็นใช่
อ๋
ช่วย
ครับน้องๆนี่อาจจะเป็น
อค่ะ
ของน้องๆอาจเพชรบูรณ์นั่นแหละครับน่าจะ
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณมาก
<laughs> ขอบคุณมาก
ๆค่ะ
ขอบคุณนะ
เป็น
ครับ
ครับนะและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับผม
เกียรติมาก ๆเลยนะคะที่ได้มา รู้จักนะคะหนุ่มลำปางนะได้แบบว่ามาช่วยงานชาวเพชรบูรณ์
อะฮะ อืมหนุ่มลำปางนะครับ
ถือว่าเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับ
ๆ เลย แล้วก็เป็นประเพณีเนี่ยหนึ่งเดียวในโลกนะคะ เรียกได้ว่า เห็นแล้วแบบ <tsk> ชื่นใจมากเลยนะ
อา ครับผม นะครับ สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวนะครับผมแนะนำเลยนะครับผมนะครับ
ใช่แล้ว
มาได้เลยนะครับงานมีตั้งแต่วันไหนครับ?
ค่ะ ใช่แล้ว มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามนะคะแล้วพรุ่งนี้
ยี่สิบสาม นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ
ใช่แล้ว แล้วพรุ่งนี้เนี่ยถือว่าเป็น เอ่อ กิจ เอ่อ เรียกได้ว่าเป็นพิธีที่เรียกว่าอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ นั่นก็คือจะนำในส่วนของพระพุทธมหาธรรมราชาเนี่ย
อืม
ก็อัญเชิญท่านนะคะไปอุ้มพระดำน้ำ
อาครับผม
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ
อ๋อครับผม ยังไงพรุ่งนี้คุณตุ๊ตู่มาไหมครับ?
อ๋อ พรุ่งนี้พลาดไม่ได้ ต้องมาแน่นอนค่ะ
ครับผม และนี่นะครับเป็นขบวนที่ยาวมากเลยนะครับ ตั้งแต่เดินมานี่นะครับผม ประมาณ สามสี่ร้อย เมตรแล้วนะครับผม
ใช่แล้ว โอ้โฮเรียกได้ว่า
อ่าเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อย ๆ นะครับ
รู้สึกแบบมาแถวนี้รู้สึกว่า ใจแบบไม่ค่อยดีเลยกุชชี่
<chuckles>
ใจไม่ค่อยดีเลย
น้อง ๆหลายฝ่ายหลายส่วนนะครับ
<chuckles>
ก็มาช่วยงานนะครับผม ในขบวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทหารนะครับ หรือว่าเป็นฝ่ายของ
ใช่แล้ว
อ่า ศูนย์วัฒนธรรม หรือว่าส่วนต่าง ๆ ของ อ่า ไม่ว่าจะเป็นน้อง ๆ ทางมหาลัยก็มาร่วมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์นะคะ หนุ่มหล่อของเราทางด้านขวามือค่ะว่าวันนี้นะคะมาจากที่ไหน
ครับ อา โอเค
แล้วทำไมถึงจะต้องแบบว่ามาร่วมขบวนแห่ และวันนี้คือแต่งตัวเป็นอะไรเอ่ยสวัสดีค่ะ
อ่าครับผมชื่อโจครับ
ชื่ออะไรคะ ค่ะพี่โจ้เป็นคนที่ไหนเอ่ย
ครับ คนเพชรบูรณ์เลยครับโดยกำเนิดเลยครับครับ
คนเพชรบูรณ์เลยใช่ไหมคะแล้วเคยมาร่วมงานไหม
เมื่อกี้เจอหนุ่มลำปาง นี่เจอหนุ่มเพชรบูรณ์นะครับ
โอ้โฮ อันนี้คือหนุ่มเพชรบูรณ์แท้หล่อไหมคะ
ใช่ครับ
หล่อมาก อ่า พี่โจ้ขา แล้ว เอ่อ เคยมาร่วมงานพิธีอุ้มพระดำน้ำเนี่ย กี่ปีแล้วเอ่ย
ปีนี้ปีที่ห้าแล้วครับ
โอ้โฮก็คือ
ปีที่ ห้าแล้วนะครับอืม ทุกปีเลยก็ว่าได้
มาร่วมเดินขบวนช่วยตลอดเลย
กลับกลับมาร่วมช่วยตลอดเลยครับครับ
ค่ะแล้ววันนี้คือแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นอะไรคะ?
อ่าเป็นรองจากอัญญาคุณอัญญานางครับ
อ๋อ เป็นอัญญานาง
ใช่
แล้วอัญญานางอยู่ไหนคะ
นี่อัญญานางเดี๋ยวเรียนเชิญนะครับ
<chuckles> นั่นนี่ขอเชิญค่ะ อัญญานางมีชื่อไหมคะ เป็นชื่ออัญญานางอะไรเอ่ย?
ชื่อแยม อัญญนาแอแยม
อันนี้เป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อ
เพชรบูรณ์นะครับอ๋อ
ค่ะ เคยมาร่วมงานพิธีอุ้มพาดำน้ำไหมคะ
ร่วมค่ะ
อ๋อ ร่วมนะคะ ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย
เกือบทุกปีอะ
โอ้โห เกือบทุกปีเลยนะคะ ถือว่าแบบเป็นชาวเพชรบูรณ์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ให้ความร่วมมือเนาะ
น่า น่ารักครับ
ชาวเพชรบูรณ์ของเรานะคะ
หนุ่มหล่อสาวสวยนะ ชาวเพชรบูรณ์นะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพบรรยากาศข้างหน้านะครับผม
ใช่แล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สู้ๆค่ะสู้ๆรู้ไหมว่าทำไมถึงต้องบอกพี่เขาว่าสู้ๆเพราะว่าเพชรบูรณ์เนี่ย
ฝนจะตกนะ <chuckles>
<laughs> นอกจากฝนตกแล้ว ระยะในเรื่องของการแห่ขบวนเนี่ยก็คือยาวมากๆเลยเริ่มต้นจากจุดขบวนของเรานั่นก็คือหน้าวัดไตรภูมิอย่างที่เห็นนะคะ
อืมใช่ หน้าวัดไตรภูมินะครับผม
โอ้โหนะคะเห็นแล้วแบบชื่นใจมากใช
ขบวนยาวใช้ได้วันนี้ วันนี้ชุดอลังการนะฮะกับน้องๆที่แต่งมานะฮะสวยงามมากทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับผม
่ อลังการมาก ใช่แล้ว
ดีมากเลย
แต่เห็นแล้วแบบ เห็นแล้วขนลุกค่ะ
อ่า
รู้ไหมทำไมขนลุก เห็นกล้ามผู้ชาย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเดินไปดูข้างหน้านะครับผม
อันนี้ อันนี้หยอกหยอกหยอกนะคะ
เดินไปดูข้างหน้ากันนะ
โอเคเราเชิญด้านนี้ค่ะ
เดินตัดไปเลยพี่ตู่ ยังไม่เห็นองค์พระเลยอ่ะ
ยังยังไม่ออก
แห่ขบวน ครับและนี่นะฮะเป็นขบวนนะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูนะฮะ เวลาเริ่มประมาณกี่โมงครับคุณตุ๊ตู่
ห้าโมงครึ่งนะคะ หรือว่าสิบเจ็ดนาฬิกาตรงอ่าสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองนะคะก็
อืม นาทีนะฮะขบวนถึงจะได้เคลื่อนนะครับผม
ใช่แล้วนะคะ
อ่า แล้วก็จะมีซุ้มต่างๆ มี เอ่อ เด็กแต่งตัวนะฮะ การละเล่นนะฮะ แล้วก็เป็นส่วนต่างๆนะครับผม เดี๋ยวจะพา
ใช่แล้วค่ะอ่าสำหรับด้านหน้าของเรา
ไปดูนะครับผม
เดี๋ยวเราไปดูขบวนแห่ด้านหน้ากันไหมคะ มาค่ะกุชชี่เดินตามมาเลย โอ้โห เห็นสัญลักษณ์ข้างๆก็รู้แล้วนะคะว่าเป็น
นี่นะฮะ มะขามนะมะอะไรนะฮะมะอะไรนะ
มะขามหวาน
อ๋อ นึกว่ามะเขือนะฮะ อ๋อมะขามนะฮะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ
มะขามนะครับผม
โอ้โห
อันนี้งานงานปีนี้นะฮะ
สำหรับด้านหน้าของเราค่ะ
ดีมากเลยนะครับผม
นี่เลยมะขามหวานนะคะ
เอฟเฟกต์นะอืม
ไปดูด้านหน้าไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปดูชมด้านหน้ากันเลยนะคะและนี่ก็คือ
ได้ครับผม ไปเลยฮะ
เป็นรถขบวนนะคะ
รถแห่นะฮะ
รถแห่นั่นเองที่
ไม่ใช่รถ
<laughs> รถขบวนแห่นะคะ
รถขบวนแห่นะฮะผม
อ่าใช่แล้วนะคะที่เขาได้นำในส่วนของอ่าวัฒนธรรมของชาวเพชรบูรณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจักสานนะคะ
ใช่นะครับ
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร หวดนะ
หวดหวดหวดนะฮะ
หวดไหม หวดหนึ่งเข้าเออ
อืม เอาละครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ
อีกสักครู่หนึ่งนะคะ เหลือเวลาเพียงแค่ สอง นาทีเท่านั้นนะคะ ก็จะเข้าสู่พิธีการเคลื่อนขบวนกันแล้วนะคะ
เคลื่อนขบวนนะฮะ
นั่นก็คือการนำในส่วนของพระพุทธมหาธรรมราชาค่ะ ซึ่งได้อัญเชิญมาจากวัดไตรภูมินะคะ
อืม
ก็จะทำพิธีการแห่รอบเมืองเพชรบูรณ์นะคะซึ่งบอกได้เลยว่าปีนี้เนี่ย
แห่รอบเมืองนะฮะ ใช่ครับ
สำหรับขบวนแห่เนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่บอกว่าอยากมาเที่ยว
อืม
เอ
ใช่
อ อยากมาเที่ยวอยากมาเที่ยวใช่
ต้องมาเลยนะครับผมไม่ว่าจะได้ทำบุญนะฮะหรือว่าได้เที่ยวช็อปชิมนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว
ปีนี้รู้สึกว่าร้านค้าเยอะมากเลยนะครับผมนะฮะเรียนเชิญนะครับ
ใช่แล้วจ้ะ ใช่แล้วจ้ะ โอ้โห อยากจะบอกเลยนอกจากที่จะมีเอ่อขบวนแห่แสงสีเสียงแบบตระการตาแบบนี้ยังไม่พอนะคะ
ครับผม
ในเรื่องของอาหารที่สะอาดรสชาติอร่อย
อื ม
วันนี้ขอบอกเลยว่ามีมามากมายหลากหลายบูธดัง ๆ เลยบอกเลยว่าอ่ะอาทิเช่นใช่ไหมอันนี้ชอบมากเลย
อืม อาทิเช่นอะไรครับ ครับ
ถ้าใครไม่มีบุญไม่ได้กินนะคะ
อา
เพราะว่าจะต้องมาต่อแถวเรียงคิว
และต้องมีเวลาด้วยนะครับ
ใช่ต้อง
มีบุญไม่พอต้องมีเวลาด้วยนะครับ
เออ ใช่ค่ะต้องมาต่อแถวเรียงคิวตั้งแต่บ่ายสอง
อืม อื้อฮือ
นะเพราะว่า
อันนี้เขาอร่อยหรือเขาทำนานครับเนี่ย
โอ๊ยนะ
เขาอร่อยใช่ไหมครับ
มันต้องมันอร่อยแล้วก็ใช้เวลาในการทำนาน
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นขนมครกนะคะ
โอเคครับ
กว่าที่เขาจะผสมแป้ง <chuckles>
อ๋อครับ
เขาก็ผสมแป้งผสมเอ่อ
โอเคครับ
น้ำตาลกะทิเข้าไปเนี่ย
อา
มันก็ต้องใช้เวลาถูกต้องไหม
ถ้าใครมีเวลานะครับ อย่าลืมแวะมานะครับผมนะครับ
เออ ใช่แล้วนะคะ
ต้องมีเวลานะครับคุณตุ๊กตู่
ต้องต้องขอย้ำเลยว่ามีเวลาจริงๆ
ต้องย้ำนะครับ
เพราะว่าของเขาเนี่ยอร่อยมากๆ
มีเวลานะครับ
และที่สำคัญเนี่ยลูกค้าเยอะมากๆ นอกเหนือจากที่จะมีทางด้านของอ่า
ความสวยงาม เต็มรูปแบบ
ขนมครก
ครับผม
เจ๊แขกแล้ว
ในส่วนของถนน
เจ๊แขกแหกปากไม่พอก็ยังจะมีเอ่อกะละแมแม่เกด
เพชรรัตน์แห่งนี้ นะครับขบวนจะ
ครับ
เป็นการเตรียมความ
เอ
อืมมาด้วยนะครับ
พร้อม
สองบูทใหญ่เลยนะครับ
อวันนี้กะละมากะละแมแม่เกด
นี่นะครับ ขบวนจะจะเริ่มตั้งแต่ด้านนี้
พลาดไม่ได้
เต็มร้อย
นะครับผม
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์
ไปจนถึงด้านหลังถึงวัดไตรภูมินะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
ขบวนจะเริ่มกี่โมงครับ
และสำหรับ
ขบวน
ขบวนก็จะเริ่ม
ถนนตรงนี้ได้นะครับมีบางส่วนที่ต้อง
เจ็ดโมงเออไม่ใช่
เจ็ดโมงอ่า
บริเวณ
ห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงครึ่งนะครับ
ห้าโมงครึ่ง ใช่แล้วค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วและสำหรับด้านหน้านะคะก็จะเป็นขบวนแรกใช่ไหม
ทางด้านนู้นนะครับ ตรงจุดนี้เป็นจุดเตรียมความพร้อมนะครับ
อืม เป็นดุริยางค์ด้วยนะครับ
ที่จะใช่เป็นวงดุริยางค์นะคะ
ขบวนแรกตั้ง แถวรอ